ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่13เดือนสิงหาคมพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่23กล่าวไว้ดังนี้ว่านี่แน่หญิงพม,มาจารีคนหนึ่งจะตั้งครรนและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่10ข้อที่1 0ถึง11ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าขโมยน,นั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับชีวิตให้มากขึ้นจงวางใจและจำไว้ว่าเราคือพระเจ้าผู้สถิตอยู่กับเจ้าเราคือผู้ที่ปั้นแต่งเจ้าและได้ใส่ช่องว่างไว้ในจิตใจของเจ้าเพื่อให้เจ้ากระหายหาการเติมเต็มจากเราเราไม่พอใจ เมื่อลูกของเรามีหน้าตาบุญบึง้งและใช้ชีวิตไปวันวันแต่เมื่อเจ้าใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความชื่นบานและซาบซึ้งในทุกๆุกพระพรของเราเจ้าก็กำลังเป่าประกาศถึงความไว้วางใจในเราผู้เป็นผู้เลี้ยงที่ดีของเจ้าเจ้าจะเพลิดเพลินกับชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเมื่อเจ้ารู้ว่าเราสถิตอยู่กับเจ้าเสมอ จงถวายเกียรติแด่เราด้วยความชื่นชมยินดีในเราโดยการทำเช่นนี้เจ้าก็ได้ประกาศให้โลกรู้จักเราอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพร,พรครับสวัสดีครับ